ป๊าด
พอว่าสั่น
เอาคือว่าปิดปรับปรุงบริษัทคือซุมแซวแท้ทำโอบ่นี่
กิ๊กมันมา
อ๋อ พี่น้องบริษัทปิดปรับปรุง แต่ว่าพนักงานก็เข้ามาบ่หยุด นักข่าวสายใต้ก็หอบข่าวมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
หอบข้าวบัดนี้บัดนี้อั่นเอาเอาเรื่องทางไต่มา
อืม
บัดนี้เอาเรื่องทางล่างเอาเรื่องทางเทิงไปว่าทางไต่ได้บัดนี้บัดนี้คืออุ้ยเบิ่งเด้อยายบูดนู่นนี่นั่นได้ทางล่างค่ะ
เอาเรื่องเทิงไปหาทางใต้ เออ
เออ
อะไรอยู่บ้านนี้
อีกิ๊กนี่แหล้ว
โอ้ยแม่ฉันเป็นหยังอุ้ยแม่ตรงนี้
มันเอาเรื่องทั้งไต่มาเบามันก็เอาเรื่องทั้งเทิงมาเบา
กูเรียงอีหยัง
ยายบูดนู่นนี่นั่นได้บัดนี้
ว่าอีพ่อเป็นหยังคือดูดีแท้
เอา มันขาวคาขายข่าวอยู่สองข้างเลย
มันขาย
ขาวโอ้
เย่จะเป็นคนแบบนั้นอีหลีติพี่
ขายข่าวอยู่สองข้าง เมื่อเอาข่าวทั้งไต่ไปเบาทั้งเทิงเอาทั้งเทิงว่ามาเนี่ยก็คือเอ้ยเบิ่งที่หลังป้องแปมน่ะ
เออ
เอาแต่อยุคขั้วบ่ก็ซื้อบ่ยังกินไปเบาได้ป่ะนี่
เออ เออ
ป๊อกกับการกับพอการใช่น่ะ
แต่นี่หมูกระทะไปแล้ว
เออ ป๋อมแป๋มกับการใช่น่ะ
เออ
เออ เป็นจั่งซั้น
บัดนี้ก็เอาทั้งละเอาทั้งลางมาเบากันโอ้ยผิดกันซะนั่นซะนั่นเออ
เออ
เดี๋ยวจะใจมันได้กับว่าไปจะข้างว่าข้างกับว่าไปเนาะ
เออเออ
ว่าไปแล้วเด้อ
เอ อตลาด
เมื่อเช้านี่
มันได้ทั้งสองเลยได้ทั้งไต่ทั้งเทิง
คือว่าเสียอย่างในบอมแบม
เอา จะเปิด
ด
จะเปิดีบริษัทจักบริษัทอยู่ทางล่าง
เดี๋ยว
สองบริษัทเนาะ
เดี๋ยว
ป๊าด
ดีแต่บ่มีหมองแวะทั้งกลาง นักดนตรีเขานอน
จั่งซั้นแม่นได้ส่วนกลางนั่นเออ
นักดนตรีเขานอนอาจารย์เมื่อก็บ่รับแขก แม่สันได้สามข่าวมัน
ได้แต่สายใต้กับสายเทิง
ยอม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 
ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่ก็พอพออยู่พอกินแล้ว
บอมแบม เมื่อเช้ากำลังเสียนเว้าเพื่อนเราเด้หันไปเอ้าผู้ใดก็ใส่เสียดำมาสั่นบ่เคยเห็นเราใส่อันนี้คอยใส่เนี่ยเห็นไหมหันไปอีกแค่นึงบ่แต่ก็หันไปจะเห็นเล็บสีดำเรา
เออเออ โอ
เป็นสัญลักษณ์เลยบัดนี้ลืมเข้าว่าเล็บเราออกแล้ว
้ เกียบเจ้าเว้าพื้นเลาเนาะเกียบชะตาเจ้าขาด
เพื่อว่าเราอยู่ในหันเดียวเขาเอ้าสั่น
ไม่อยากจะตาขาด
เลาจงใจที่สิเว้าพื้นเจ้าเดะพอ
เอ้ยส่วนมันไปเล่นน้ำ
ไอ้กิ๊กบ่นี่
แม่แม่ยายกิ๊กแม่ยายกิ๊กเลาว่า อั่นเรากำลังสิเว้าพื้นเลาว่าซั้นเลาย่างมาเราบ่เคยเห็นเลาใส่เสื้อสีดำจักเที่ยเรากำลังสิเว้าพื้นเลาว่าซั้นเราว่าอยู่ตีนผู้ใดมาว่าซั้น
สองห่อสามห่อไม่หอดถุง
อืมสรุปแล้วซื้อไส้เขียวมันได้กินเสยป่ะ
ทั้งสินทั้ง
เรื่องข้าวว่าเรากินนมบ่ได้
ทั้งสินทั้งเสียเอาแก้วทั้งเขียวกิ๊กเสีย
อืม
โอ้ยรถ
ถ้าเขียวแหมมยังอยากจะคนกินน้ำเอาไว้ในรถพุ่นถ้าเขียวเสียนะเอาไว้ในรถ
เอาโทรศัพท์กิ๊กเขียน
บูดเขา
เออนั่น
บูดกระดูดเป็นอยู่เด้
บ่ต้องเอาดอก
บูดกระดูดเป็นอยู่ได้ชาเขียวน่ะ
เรียบ
บ่แม่น
พี่น้องมื้อนี้พวกหนูได้ปลาแดกมามื้อวานนี่แหละแต่ว่าอยากกินตำบักหุ่งฮอลแลนด์
บ่รับบ่รับปลาแดกบ่
นั่นเด้ตำบักนัดนั่นก็แซ่บเด้ล่ะนั่นน่ะ
ปลาแดกแซ่บแซ่บเลย
กิ๊กเสียไปไว้สักพักเพื่อนเพื่อนไหมไปแก
อิหยังคือตำบักนัดคุณแม่
ตำบักนัดน่ะ
ว่าไป
แซ่บเด้อ
แซ่บ
ไม่พรุ่งนี้จะผัดเปรี้ยวหวานก็เลย
แต่ว่าแต่ว่าอย่า
ทำไมไม่แกงจืด
ท้องว่างอย่าไปกินเด้อล่ะ มันกัดกระเพาะ
เออเจ็บ
แกงจืดผัดไปแล้ว
อืม
เที่ยหนึ่งล่ะกินบักนัดล่ะไปซื้ออยู่ปั๊มล่ะเจ็บท้องล่ะลืมกินข้าว
มันเป็นกฎอันนี้อยู่แล้วกันท้องว่างอย่าไปกิน
มาแล้วค่ะพี่น้องซุมแซวมื้อนี้สิพนันกันตำบักหุ่งฮอลแลนด์ค่ะ
ละลายกระเพาะเด้
บักบักบักหุ่งซำเหี้ยบ่ได้ปลูกเกิดขึ้นเองดกว่าซั่น
ตำหุงข้อแล่น ตำหุงข้อแล่น
ฮอลแลนด์ผู้ใดหน่วยบักใหญ่หนึ่งแม่
โอ้ยกินดิบมันหยาบ
หยาบว่าซั่นหยาบว่าแม่นล่ะ
เออ เออ มันเล่นเอาเองว่ะ มันบ่ปล่อยให้ผู้อื่นเล่นเลย
อีพอได้สิว่าล่ะ มีคนฝากของมาให้อุ๋งอิ๋งพี่น้องค่ะรออีหล่ามาแกะ
นี่เขาฝากของมาให้อุ้งอิงนี่
โอเค
มาจากวัดแขก นี่
วัดแขกสีลม
วัดแขกสีลม
วัดแขกสิแล้วแม่
อันนี้ไม่ใช่กล่องไปรษณีย์ไม่มีน่า
ไม่มี
ไม่เป็นไรหรอก
มีแต่ฝากมาให้
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าเป็นอะไรรออุ้งอิงก่อน
บ่แม่นของขลังติ
ถ้าน้องมามื้อแลงสองทุ่มพู้นล่ะค่ะ
ข้อยคิดว่าของขลังเอา
วัดแขกสีลม
กระค้างต้นอยู่ในกล่องมันกระค้างตัว
เออ โอเค โอ้ยเมียดิว่ามันซุ่มว่ามันอันนี้ใกล้หน่อย
มา ซุ่มแซวบ่ายโมงบ่แม่เพิ่นนัดบ่ายโมง
บ่ายโมงนี่ล่ะกำลังตุ่มโฮมกันเขามาก็สิต่อจากละมั้งมื้อวานฮอดจากเก่าบ่ได้จบจากเก่าอยู่
มันมีจักฉากวงหนึ่ง
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสอง
เก่า เก่า
เท่าละ
สิบสอง
แล้วก็วนใหม่เนาะ
เท่ากัน
แม่นเก่าแล้วก็วนใหม่เพราะว่าก็สิจบแล้ว เออฟังกี้
มื้อนี้ล่ะชั่วโมงสองชั่วโมงก็จบแล้ว
อันนี้แล้ว พญานาคกำลังสิไป เอ่อ
ซื้อเลข
น้ำท่วมโอ้ย
ไปซื้อเลข
แม่หนักจะสิไปซื้อเลข
โอ้ย เอาน้ำไปท่วมเมือง
ของฝากค่ะพี่น้องเบิ่ง
เปิดมานอนน้ำยายไหมเปิดผู้ใดเอิ้นมึงก็บ่ติงว่าหันมึงคือทักไทยบ่เอิ้นแล้วว่าเฮามาพี่
วัดแขกสีลม
มา มาเร็ว
จักสิทายหยังแหละก็อยู่จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ไปไปมามานี่ล่ะนักข่าวสายใต้เดี๋ยวก็สิขึ้นมาใหม่เดะจักหน่อยนี่
บ่มาแล้วได้ของไปหลายแล้ว
บ่มาแล้วบ่ ไปแล้วบ่
จักหมูกระทะอัดปากกันแล้ว
โอ้ยถ้าเข้าใจไต่โอ้
ใต้บ้านแหมใต้บ้าน
เออ ถ่ายบ้าน
แล่นขึ้นมา แล่นขึ้นมาเอาข่าวทางไปบ้านข้างใต้อีกเดะนี่
บ่มีผักกฐินเนาะ
เออ เสียอยู่
แม่นหันพากันหันหลังปุ๊บนี่แม่นโลด
เออเดี๋ยวนี้ก็สิเอานี่ก็ไปเว้าทางพุ่น
แก๊งนี้ ส่วนกลางบ่จะเป็นส่วนกลางนะ
เอออันนี้ส่วนกลางวออยู่นี่
นักข่าวสายกลางค่ะพี่น้องค่ะมา
เรียนเฮ็ดจั่งซี้
ตำหุ่ง
ปลาแดกปลากะดี
ปลากระเดิด
หอมหอมพวกหลาแต่ว่าเหม็นเหม็นค่ะเพราะว่ามันอยู่ในกล่องไปรษณีย์เพิ่นมาส่งแหมบ่ต้องเดาเลยว่ากล่องใด
กินออกเลยติ
เออ
เออนั่นล่ะ จังมันจังของแท้
ปลาแดกพี่น้อง
ปีนี้มานบ่ปีนี้มานบ่
มาหยัง
มาหลอกมาไล่แล้ว เปิดวง
โอ้ยบ่ทันได้มีพอ
อย่าว่า
อัน เอาอีหลียาย
แต่แต่ตนแต่ว่าปีนี้เศรษฐกิจไม่ค่อย
ข้อยบ่ได้เว้าเล่นอีหลี
เศรษฐกิจไม่ดี
ดีเนาะ เงียบไป
แม่น
เงียบ
มันบ่ทันได้อยู่ตัว
แม้แต่วงอื่นก็เป็นเหมือนกัน
มันเป็นแบบจั่งใดล่ะซบเซาซะเหลือเกิน
แม่นค่ะ
อืมบ่แม่นเงียบธรรมดาเดะเงียบเงียบ
ซบเซา
ว่างี้อยู่ในศีลยังบ่เงียบปานนี้
ว้าย
อีหลีว้าย
พี่เล่มีผู้ใดโทรมาบุ มันขึ้นเครื่องพี่บ่ พัสดุคือเก่านั่นล่ะว่ะ
สั่งซุมื้อเล่นบ่
แต่ว่าแต่ว่าเมื่อวานนี้เห็นเขาเจ้าตาไลฟ์สดหมู่เจ้าอยู่
ผู้ใด
บ่ไลฟ์บ่
ผู้ใด
FC
FC ท่าไลฟ์สด
อืม FC ตาเจ้าไลฟ์สด
ข้อยมาค่ำเมื่อวานนี่
อืม
เออ ไปไสมา
ไปทำรถ
เอารถไปทำไง เอาไปติดสปอยเลอร์รถ
สามหมื่นกว่าบาทแหมแม่ แต่เลาจ่ายค่าแต่งรถอยู่นี่เลาได้รถคันหนึ่งแล้ว
อีหลี
สี่แสนล่ะเบิดไปน่ะ
ป๊าด
เนาะได้รถคันหนึ่งอีหลี
อื
ไม่ป้า
ม
ส้มตำฮอลแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ
บ่แม่นฮอนแลนด์เลยบัดนี้
ส้มตำฮอลแลนด์แต่ว่ากินอยู่นี่
อ่อนอ่อน
แซ่บเลย
เออ
แม่นอัน อันนี้เด้
แบบเลยแบบนั้นไม่
ปิด
บักโพบว่า
เออน้ำลายแตกเลยอ่ะ
บักโพบว่า แม่หมูเดี๋ยวก็สิเป็นคนตำเอง
เออ
อืม
บัดแม่ตำแล้วยามยามมาแลงมาเฟียด่ากูว่าแล้วแม่บ่ตำให้มันกินแม่เล่นโต
กินของข้าว
เออ
มาแม่มาแม่
กูบอกแล้วมันสิเฟียด่าแม่แก้มกูว่าแล้ว
เออ
ตำบักหุ่งฮอลแลนด์ใส่ปักกีเดิดใส่
อืม
โอ้ยเมียมันรู้กินเลยได้ใจเขียวเจ้าไปลง
กะปูค่ะพี่น้อง
แม่บ่กินนมกินนมบ่ได้แล้วก็บ่กิน
เออ ก็สั่นก็กิน
อันนี้
หัวหอม
ชาเขียว
น้อยซุมนี้ซื้อเขามันแพ้มันแพ้มึงพาไปหาหมอบ่
แซ่บบ่
กินชาเขียวเพียวไม่ใส่ไม่ใส่นม
มันเป็นลมเป็นอืดเป็นกระเพาะขึ้น
แต่ใส่น้ำตาลได้ใช่ไหม
ไม่ใช้ได้แต่ไม่ให้มีนมสักชนิดเลย
โอ้
กินนมบ่ได้เลย
แพ้นม
กินได้แต่นมบูดติแม่
มาปะจ๋ามาค่ะพี่น้องค่ะมากินข้าวกินปลายามมื้อเที่ยงค่ะ ปั่นแล้วก็แล้วค่ะ
กินละอืม
เรียกต้มน้ำมัน
ปลาแดกหอมอีหลีเด้แม่
อืม
ตำเมี่ยงคือสิแซ่บ
เรียกไปต้มน้ำมัน
บอก
ยังวะเนาะสีกปลาแดกไหม
ตอนนี้หอมหอดได้ไหม
ตำเมี่ยงข่า
โอ้ยกินฮอดอันนั้นได้ปะ
แก้ม
ใส่บักขาม
ตำมะขามกินได้ไหม
บักเทือไหม ฮะ
ตำมะขามกินได้ไหมปะไทย
เอา
ปลาแดกก็มีแม่ปลาแดก
เอามาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเขาจังตำ
ไปเจอมาแล้ว
มันบอก
อืม
ฟังแล้วควบ
มาแล้วพี่แป๋วมาแล้ว พอดี
เอาเอารถขั้วไปใส่ตู้
ไปใส่ของเขา
บ่แม่นบ่ได้เป็นนั่นขอกให้ปลาแหลมหรอบ่
ค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวหนูไปชิงช่องกันไอ้เบียร์มาแล้ว
เอาดิพี่น้องไหมล่ะเขาเลิกตีห้า
ป๊าด
บอก
อีหลีได้ยินแต่เสียงพากันกอแกกกอแกกตีห้าแกล้งอีหลีพะนะ
พี่น้องซ้อมคักซ้อมแหน่
เอาขึ้นมาไปลูกสิ
ใกล้แล้วค่ะอีก อีกจักมื้อนี่แม่ มื้อนี้สิบสี่อีกห้ามื้อซะไป
มื้อนี้สิบสี่แล้วติ
ห้ามื้ออีกสามมื้อเพราะว่าวันที่สิบเจ็ดต้องแล้วเบิดแล้ว
นอนอืมข้าว
อุ๊ยวันที่สิบห้าสิบหกเพิ่
อร่อยอร่อย
ขอบคุณเนาะ
นก็สิเอาเวทีออกแล้วนี่หว่า
อืมไม่มีขอบคุณนะมันเลยนะ
แล้วเจอกันคลิปต่อ
มัน
ขอบคุณ
ไปค่ะพี่น้อง
ไม่แก้ม
เนาะ